ขออนุญาตครับท่านประธาน เรื่องทางกฎหมาย หนังสือลับนะครับ ส่งมา
ในกรณีที่ มติที่ประชุมนะครับ ก็คือเป็นการประชุม ร่วมนะครับ เป็นการพิจารณาร่วมระหว่าง2กรรมาธิการนะครับ แล้วก็คล้ายๆกับของที่คดีบอสที่พิจารณา กับคณะองค์กรอิสระกับคณะการกฎหมาย แล้วก็มอบหมายให้ประธานการกฎหมายเป็นประธาน แต่ครั้งนี้ให้ ในมติให้ประธานปปช.เป็นประธานที่ประชุม แล้วก็พิจารณาร่วมกับกรรมาธิการการกฎหมายครับ
จะทำงานกันได้เหรอครับ เห็นขัดแย้งกันอยู่
เรามืออาชีพครับ เรานึกถึง ของอำนาจหน้าที่นะครับ